คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ย่านถนนสุขุมวิทนะฮะ ผมได้ยินว่าใกล้ๆเนี้ยโรงพยาบาลสมิติเวชเนี่ยเขามีนวัตกรรมบริการให้กับผู้ป่วยใน คือคนไข้ของเขาเนี่ยตอนนี้เพลิดเพลินมากเลย เข้าโรงพยาบาลนี่ป่วยอยู่นะฮะ แต่มีมัลติมีเดีย มีรูปแบบข้อมูลต่างๆ ให้ดูกันมากมายผ่านอุปกรณ์ smart device โอ้โห อยากจะรีวิวเวอร์จริงๆเลย แต่เขาบอกว่าสิทธิ์เนี้ยมันเฉพาะผู้ป่วยในเท่านั้น ผมก็ไม่ได้ป่วยซะด้วยทำยังไงทำยังไง นึกออกแล้ว เอางี้ เอาประมาณเนี้ยเฮ้ย ไหนพาเราไปโรงพยาบาลสมิติเวชตรงนี้หน่อยสิพาไปหน่อยเร็ว ฮ่าฮ่าในที่สุดนะครับผมก็ได้สิทธิ์ในการเข้าถึงบริการใหม่ล่าสุดของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทตอนนี้ผมอยู่ใน Intelligent Ward นี่คือห้องพักที่ทันสมัยมากๆของทางโรงพยาบาลนะครับ เข้ามาถึงปั๊บ admit มาปุ๊บพยาบาลส่ง iPod Touch ให้เครื่องหนึ่ง เขาลงแอปไว้เป็นแอปเฉพาะของทางโรงพยาบาล เป็นแอปที่เข้าสู่ยุค Internet of Things แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องนี้นะครับเครื่องปรับอากาศหลอดไฟต่างๆ หรือว่าจะเป็นม่านไฟฟ้านี่แถมที่สำคัญนะฮะ จอโทรทัศน์ที่นี่ใช้ Mac mini มีเมนูสวยงาม มีรายการโทรทัศน์ต่างๆ จากทั่วโลก Radio Channel วิทยุผ่านอินเทอร์เน็ตนะฮะ มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้มีเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆ ใช้งานง่ายมากๆเลยทีเดียว โอ้ยโอ้ยปวดหลังไปแล้วครับ อาการกำเริบ ผมสามารถกดเรียกคุณพยาบาลได้ด้วย คุณพยาบาลช่วยผมหน่อย เว้ย
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เรียกพยาบาลมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ โอ้มีสิครับโอ้ยผมอาการกำเริบไปแล้วคุณพยาบาลครับสงสัยพูดมากไปหน่อยเมื่อไหร่คุณหมอจะมาครับเนี่ย
เดี๋ยวก็มาแล้วค่ะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาตอนนี้ทางโรงพยาบาลได้มีบริการสมิติเวช e-library application
นะฮะ
ไว้บริการผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง e-book และ e-magazine นะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
โอ้ ฟรีเลยนะฮะ
ฟรีเลยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยไหนฮะต้องทำยังไงฮะแล้วใช้เครื่องอะไรอ่าน iPod นี่มันเล็กไปอะฮะ
สามารถใช้สมาร์ทโฟนของทางผู้ป่วยได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนต่างๆค่ะ
โอ้ แหมระดับผมฮะผมต้องมีซุกซ่อนมาอยู่แล้วล่ะฮะ
ในระหว่างนี้เชิญคุณหนุ่ยอ่านหนังสือตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะไปตามคุณหมอให้ค่ะ
ครับ อืมสุดยอดจริงๆเลยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมไปอย่างหนึ่ง จะรีวิวทั้งทีนี่ผมทำอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้ <laughs> The Reviewer โอ้ย ปวดหลังปวดหลังปวดหลังโอ้ย คุณผู้ชมครับนี่ลงทุนเจ็บตัวมาโรงพยาบาลสมิติเวชเลยนะฮะเพื่อจะมาดูเอาสิ่งนี้นี่ฮะเขามี username password มาให้ใช้กันทุกคนเลยกับแอปสมิติเวช e-library ก็ดาวน์โหลดได้นะฮะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android พอโหลดมาติดตั้งเสร็จสับปั๊บนี่ แล้วคุณ login เข้ามานะด้วย password หนึ่งชุดเนี่ย คุณก็จะได้สิทธิประโยชน์มากมายเลย หน้าแรกก็คือแท็บ News นะมีข่าวสารของโรงพยาบาล แท็บตรงกลางนี้ e-library shelf หนังสือนะฮะที่เราจะอ่านแพรวนี่ก็มีอ่า National Geographic ก็มาอ่าเที่ยวรอบโลกนี่ก็ได้โอ้แต่อยู่โรงพยาบาลไม่ได้ไปเที่ยวกับเขา สามารถจะกดดาวน์โหลดนะฮะเพื่อจะให้นิตยสารเนี่ยเข้ามาอยู่ใน shelf ของเราได้ นี่คล้ายๆการยืมหนังสือเหมือนกันนะฮะ ไฟล์หนึ่งไฟล์นี่จะอยู่ใน shelf เราประมาณ สี่ วัน เพื่อที่จะส่งต่อให้คนไข้คนอื่นเนี่ยเขาได้อ่านกันด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนของ e-book นะครับที่เป็นหนังสือ Pocket Book ให้อ่านกันได้ มีหลายเล่มน่าสนใจมาก แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มาใช้บริการเป็นผู้ป่วยในของโรงพยาบาลสมิติเวชสามารถจะลงทะเบียนขอใช้งานฟรีได้ ซึ่งสมาชิกในระดับบุคคลทั่วไปนี้ จะสามารถเข้ามาอ่านบทความเกี่ยวกับสุขภาพของทางโรงพยาบาลได้ฟรีตลอดไป แต่ไม่สามารถอ่านหนังสือหรือนิตยสารหัวดังๆต่างๆที่เป็นลิขสิทธิ์จากสำนักพิมพ์ได้ รหัสที่คุณรับจากคุณพยาบาลคนสวยเพื่อใช้แอปนี้เนี่ยจะมีอายุได้ ห้า วัน แต่ถ้าอยู่นานกว่านี้ก็จะมีการต่ออายุไปได้เรื่อยๆ ชอบชอบ อ้าวคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหนุ่ยเป็นไงบ้างคะ
ครับ โอ้ยคุณหมอครับผมยังเจ็บอยู่เลยฮะเนี่ยสงสัยผมต้องขอนอนโรงพยาบาลสักคืนหนึ่งนะเพราะผมยังอ่านหนังสือไม่จบเลยอะโอ
แหมคุ้ณหนุ่ยไม่ต้องอุตส่าห์ลงทุนเจ็บตัวเพื่อมา
ย
review app ของหมอที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
ฮะ
หมอตั้งใจจะส่ง username password ไปให้คุณหนุ่ย review app ตัวนี้ที่บ้านอยู่แล้วอะค่ะ
หมอจะส่งให้ผมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ต้องลำบากเจ็บตัวเลยค่ะ
โธ่แล้วผมมาเจ็บตัวอะไรอยู่เนี่ย ลูกนี้อ่านที่บ้านดีกว่า